วันที่ 17 ตุลาคม 65 ธนาคารไทยพาณิชย์ได้เปิดตัวสินเชื่อใหม่ คือสินเชื่ออัพเงินด่วนค่ะ ให้วงเงินกู้สูงสุดถึง 100,000 บาท ไม่ต้องใช้เอกสาร ไม่ต้องใช้คนค้ำ ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้มีสินเชื่อใหม่ของธนาคารไทยพาณิชย์มาฝากกันเช่นเคยค่ะ เพิ่งจะเปิดตัววันนี้ วันที่ 17 ตุลาคม 65 เปิดตัวใหม่วันนี้เป็นวันแรกค่ะ เป็นสินเชื่อจะเน้นไปทางพ่อค้าแม่ค้า หรือคนที่ทำอาชีพอิสระไม่มีสลิปเงินเดือนค่ะ ให้วงเงินกู้สูงสุดถึง 100,000 บาท นั่นก็คือสินเชื่ออัพเงินด่วน และสินเชื่ออัพเงินด่วนนี้นะคะ จะมีหลักเกณฑ์การสมัครเดียวกันกับบริการยืมเงินอัพ ซึ่งบริการยืมเงินอัพจะให้วงเงินเริ่มต้นที่ 10,000 บาท สูงสุดอยู่ที่ 40,000 บาท และท่านจะต้องได้รับคำเชิญก่อนสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังผ่อนสินเชื่อ บริการยืมเงินอัพอยู่ ท่านจะไม่สามารถยื่นกู้สินเชื่ออัพเงินด่วนได้ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ผ่อนสินเชื่อบริการยืมเงินอัพหมดแล้ว ท่านก็อาจจะมีสิทธิ์ยื่นกู้สินเชื่ออัพเงินด่วนได้ค่ะ ซึ่งตัวของ THANYARAT เองก็มีสินเชื่อบริการยืมเงินอัพ แล้วก็ได้ทำการผ่อนหมดเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถยื่นกู้สินเชื่ออัพเงินด่วนได้ค่ะ ก่อนที่ THANYARAT จะพาท่านไปสมัครนะคะ เราไปดูรายละเอียดสินเชื่ออัพเงินด่วนกันก่อนค่ะ สินเชื่ออัพเงินด่วน ให้วงเงินกู้สูงสุด 100,000 บาท อนุมัติภายใน 10 นาที สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ 2.75% ต่อเดือน หรือไม่เกิน 33% ต่อปีค่ะ หากท่านไม่เบิกใช้วงเงิน ท่านก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยค่ะสำหรับการผ่อนชำระนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 36 เดือน โอนเงินเข้าบัญชีไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมค่ะ เพิ่มโอกาสได้รับวงเงินสูงขึ้นง่าย โดยไม่ต้องยื่นเอกสาร แค่ทำรายการบริการ e-Statement ค่ะ ไปดูคุณสมบัติในการสมัครกันบ้างค่ะ เป็นบุคคลธรรมดา 20-60 ปี ไม่ต้องใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่ต้องใช้เอกสารในการสมัครค่ะ และท่านจะต้องได้รับคำเชิญก่อนถึงจะสามารถสมัครได้ค่ะ ซึ่งคำเชิญนี้นะคะจะอยู่ในแอป SCB Easy แล้วก็ Line SCB Connect ค่ะ ต่อไป THANYARAT จะพาท่านไปสมัครสินเชื่ออัพเงินด่วนค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปสมัครสินเชื่ออัพเงินด่วน เราต้องไปอัปเดตแอป SCB Easy ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดค่ะ 3.60 ก่อนถึงจะสามารถสมัครได้ค่ะ เมื่อเราอัปเดตแอป SCB Easy กันเรียบร้อยแล้ว เราไปเริ่มสมัครกันเลยดีกว่าค่ะ เข้าสู่แอป SCB Easy จากนั้นกดสมัครสินเชื่อและบัตรเครดิตค่ะ ให้ใส่รหัสก่อนเข้าใช้งาน หน้าแรกท่านก็จะเจอสินเชื่อ Up SCB Easy ค่ะ ตรงนี้เขาจะบอกว่าเรามีสิทธิ์ได้รับวงเงินกู้เท่าไหร่ ตัวอย่างของธัญรัตน์ได้ถึง 50,000 บาทค่ะ แต่ต้องรอดูนะคะตอนสมัครเราจะได้วงเงินเท่าไหร่ จากนั้นให้ท่านกดสมัครค่ะ จากนั้นนะคะ หน้านี้จะอัปเดตข้อมูลของตัวเองค่ะ ใส่ชื่อนามสกุล เบอร์โทร อีเมล ที่อยู่สามารถติดต่อได้ค่ะ จากนั้นหน้านี้นะคะจะกรอกข้อมูล งานและรายได้จากนั้นกดยืนยันค่ะ หน้าข้อมูลสินเชื่อ ตรงนี้นะคะ บริษัทจะพิจารณาสินเชื่อให้กับเราเองค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ 2 สินเชื่อด้วยกัน 1. สินเชื่ออัพเงินด่วน 2. บริการยืมเงินอัพค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะจะแสดงข้อมูลของคุณ หากต้องการแก้ไข ท่านสามารถกดปุ่มแก้ไขแล้วก็ทำการแก้ไขได้เลยค่ะ จากนั้นให้ท่านอ่านหนังสือแจ้งการนำประวัติการชำระสินเชื่อค่ะ นั่นก็คือการส่งข้อมูลเครดิตให้กับบริษัทตรวจสอบนั่นเองค่ะ เมื่อท่านอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านกดติ๊กถูก และกดติ๊กถูกตรงข้อกำหนดและเงื่อนไขด้วยค่ะ จากนั้นกดส่งคำขอสมัครสินเชื่อค่ะ หน้านี้จะเป็นการเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ จากนั้นกดยินยอม จากนั้นยืนยันรหัส OTP สำหรับหน้านี้นะคะให้ท่านอ่านการเปิดเผยยินยอมข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต จากนั้นกดยอมรับค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะจะเป็นการอนุมัติว่าท่านจะได้รับสินเชื่ออะไร เงินด่วนหรือบริการยืมเงินอัพสำหรับตัวธัญรัตน์เองนะคะ ได้สินเชื่ออัพเงินด่วนค่ะ ด้วยวงเงิน 8,000 บาท และที่สำคัญท่านจะต้องเลือกรับแล้วก็ทำสัญญาสินเชื่อภายในวันนั้นๆ จากนั้นกดเลือกรับอัพเงินด่วนค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ ท่านเลือกวัตถุประสงค์ของการขอสินเชื่อสำหรับตัวธัญรัตน์ค่ะ เลือกเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนประกอบอาชีพ จากนั้นให้เราเลือกประเภทธุรกิจที่เราทำอยู่ใกล้เคียงมากที่สุดค่ะ จากนั้นกดถัดไป สำหรับหน้านี้นะคะจะเป็นการทำสัญญาสินเชื่อค่ะ จากนั้นกดติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นกดยืนยันทำสัญญาสินเชื่อค่ะ จากนั้นยืนยันรหัส OTP ค่ะ รอผลอนุมัติสินเชื่อภายใน 5 นาที จากนั้นกดตกลงค่ะ ตรงนี้นะคะธัญรัตน์รอผลไม่ถึง 3 นาทีค่ะ ก็มีข้อความส่งมาทาง SCB Connect ค่ะ แล้วก็ส่งมาทางแจ้งเตือนในแอป SCB Easy ค่ะ จากนั้นให้เรากดดูรายละเอียด เราก็จะเจอวงเงินที่เราได้รับอนุมัติ จากนั้นกดถัดไปค่ะ และหน้านี้นะคะจะให้เราเลือกวันกำหนดชำระค่างวดค่ะ และค่างวดจะถูกหักผ่านบัญชีโดยอัตโนมัติ จากนั้นกดยืนยันค่ะ แล้วเราก็จะได้รับวงเงินเข้าบัญชีโดยทันทีค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของสินเชื่อใหม่ สินเชื่ออัพเงินด่วนค่ะ พร้อมบอกขั้นตอนวิธีการสมัครสำหรับท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมอัปเดตแอปก่อน เข้าไปเช็คว่าท่านได้รับคำเชิญแล้วหรือยัง ทั้งนี้คำเชิญให้สมัครสินเชื่อจะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ